สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ หาดคุ้งวิมานครับเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกับเจ้าคันนี้เอ้ย ก่อนอื่นเลยจะพาเพื่อนๆมาดูชายหาดครับนี่สวยงามมากเลยวันนี้ ท้องทะเลแสนฟางใหญ่ อากาศดีด้วยครับวันนี้ฮะเห็นไหมครับโอ้โห วิวดีมากเลยที่นี่ ด้านหน้าติดทะเลด้านหลังของเราก็คือติดภูเขา โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆขี่รถไฟฟ้าแล้วก็พาเลาะไปเรื่อยๆนะฮะเลาะไปดูซิว่าริมชายหาดของคุ้งวิมานนั้นเป็นอย่างไรไปกันเลย ได้เวลาพาเพื่อนๆไปเที่ยวไอ้ย่าเป็นรถไฟฟ้านะครับแบบเล็กๆผมว่ามันเหมาะนะ ก็มันไม่ยุ่งยากดีพกพาง่ายด้วยมากับรถผมคันนี้แหละ เปิดสวิตช์ แก๊กเดียวพอ ถ้าเปิด2แก๊กไฟมันจะติดนะครับไอ้เปิดแก๊กเดียวพอนะฮะ ไปเลยเปิดสวิตช์แล้วบิดได้เลย ไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาคงไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> ตำรวจคงไม่จับนะ <laughs> ก็ขี่ไปเรื่อยๆบิดไปเลยชาร์จแบตมาให้เต็ม แล้วก็สามารถที่จะขี่ได้แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนผมก็จะลองขี่ไปแบบใกล้ๆเรื่อยๆนะ ขี่แบบเลาะไปเรื่อยๆนะขี่เบาๆ โอ้แต่บอกได้เลยว่าวิวดีมากเลยครับโอ้โห สุดแจ่มเดี๋ยวขอข้ามถนนก่อน ดูให้ดีนะต้องเล็งรถให้ดีนะครับรถไม่มีประกัน <laughs> ค่อยๆไป เลาะไปเรื่อยๆครับต้องขี่เลนนู้นครับอ๋อไปเลยเร็วไปเลย เขาจะให้จักรยานขี่ได้นะครับ ถ้าเขาให้จักรยานขี่ได้ผมก็ขี่ได้เช่นเดียวกัน <laughs> ก็ผมก็เหมือนจักรยานคันเล็กๆนะฮะเราก็ขี่เลาะไปเรื่อยๆตามชายหาด ดูสิวิวมันดีมากเลยเพื่อนๆโอ้ยแจ่มเลย ก็ไปเรื่อยๆครับนะฮะ พาเพื่อนคู่ใจ <laughs> มาพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะโอ้ยดูบรรยากาศดีมากเลย วิวดีมากเลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนเนิน เขาเรียกอะไรเนินนางพญาหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะฮะ น่าจะเป็นจุดชมวิวที่สูงมากๆเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขี่เลาะขึ้นไปเรื่อยๆครับดูที่ว่ารถคันเล็กๆของเราเนี่ย มันจะไปได้ไหม <laughs> ชายหาดสวยมากครับดูสิ โอ้ วิวชายหาดสวยมากเลย ผมว่าที่ขี่รถก็ไม่อันตรายเกินนะผมคิดว่าคนขับรถยนต์เนี่ยเขาน่าจะรู้นะครับว่าที่ผมขี่อยู่เนี่ยมันเป็นพื้นสีแดงๆเนาะเขาน่าจะให้จักรยานขี่ได้นะครับ ก็ถ้าจักรยานขี่ได้ ผมคันเล็กๆแบบนี้ก็คงจะไม่น่ามีปัญหานะครับ <laughs> ก็น่าจะไปได้นะครับโอ้ยดูดิดูวิวริมชายหาดดิ สุดยอดเลยโอ้มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับนะฮะก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะมากเลย จริงๆ <laughs> จริงๆมาแล้วครับอ๋อนี่ครับโอ้โหแจ่มมากเลยอ่ะ บรรยากาศดี ขี่กินลมชมวิวไม่ต้องกลัวดำนะฮะใส่เสื้อแขนยาวมานะครับ <laughs> ไปได้ไปได้วิวสวยมากนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นภูเขา ขี่เลาะตามภูเขาไปเลย นี่ ทางนี้ก็เป็นทะเล ไปแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเนินแล้วจะให้เพื่อนๆดูเราจะขึ้นเนินไหวไหมเนี่ย <laughs> ลองดูดิว่าคันเล็กๆอย่างเราเนี่ยมันจะขึ้นเนินไหวไหมวันนี้โอ้ยมันยอดมากเลยไปเร็ว ดูเร็ว ขอดันเนินหน่อย ดูสิว่าดันเนินจะไหวไหมอ๋อ โน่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  <laughs> นู่นครับจุดชมวิวจะอยู่ทางด้านบนนู้นนะครับนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปนะฮะดูเลยครับ นู่นจุดชมวิวสูงมากเลย จะพาเพื่อนๆไปดูซิว่าเราจะขึ้นเนินไหวไหมเอาเร็วอืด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  อืดโอ้ยมันขึ้นเนินไม่ค่อยไหวครับพี่น้องเอ้ยบิดหมดแล้ว <laughs> โอ้โห มันขึ้นเนินชันไม่ไหวอ่ะ มันวิ่งได้แค่เฉพาะทางเรียบ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันไม่สามารถที่จะขึ้นเนินชันๆไหวนะฮะเพื่อนๆลองดูดิเนี่ยเนินมันชันมากเลย เห็นไหม เหลืออีกประมาณแค่50 เมตร ไปไม่ไหว เอาค่อยๆลองค่อยๆดูเอา อึ๊บถ้าบิดหมดมันไปไม่ไหวนะลองค่อยๆดูค่อยๆค่อยๆเกียร์หนึ่งเอ้ยไม่มีเกียร์หรอกค่อยๆบิดค่อยๆบิดอ๋อ มันจะพาน้ำหนัก60 กิโลไปไหวไหมเรามาดูกันเฮ้ยไหวว่ะไหวว่ะค่อยๆบิดไปอืดอืดอืด อืดอืดค่อยๆบิด <laughs> โอ้โห มันตื้อมากเลย มันแทบจะไปไม่ไหวอ่ะพูดง่ายๆนะฮะโอ้ย เอาขาช่วยหน่อยเอาขาช่วยหน่อย <laughs> เอาขาช่วยหน่อยแล้วโอ้ย เอาขาช่วยมันหน่อยนึงอืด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  อืดอืดอืดโอ้ยเกือบไม่ไหวเนี่ยไหวครับไหวนะฮะขึ้นมาจะสุดแล้วครับนี่ฮะโอ้ยสุดยอดจุดชมวิว สวยมากตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะเดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน จอดตรงไหนดีเอ่ย จอดตรงไหนดีเอ่ย ไปหาที่จอดรถดูนิดนึง จอดตรงไหนได้อ่ะเดี๋ยวแอบหลบมุมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรถเฉี่ยวเอา <laughs> คันยิ่งเล็กๆอยู่นะฮะแต่สีมันสวยมากเลย สีมันจะ มองสว่างสว่างมาก ไป หาที่จอดก่อนจอดตรงไหนได้เอ่ยปื๊ด อ๋อเดี๋ยวไปแอบหลบมุมหลังแม่ค้าขายของก็ได้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอยู่บนนู้นนะครับนะจุดชมวิวอยู่บนนู้น เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนจืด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  จืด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 เว้ยรถมาเอ้ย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  นี่ขอมาจอดหลบมุมอยู่ตรงนี้ดีกว่า ขอจอดหลบมุมหน่อยนะครับ <laughs> นี่ ร้อนน่าดูเลย ไม่เป็นไรครับจอดตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร โอเคทิ้งรถไว้นี่แหละครับ <laughs> นี่ <laughs> ถ้าใครเข็นก็ <laughs> ไปหายนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะผมคิดว่าที่ สาธารณะแล้วก็คนเยอะๆขนาดนี้คงไม่มีใครขโมยรถผมไปหรอก <laughs> ไม่มั่นใจคือเดินมาแล้วก็ต้องหันหลังกลับไปมองด้วยนะฮะเดี๋ยวมันไปหาย ถ้ามันไปหายนี่ก็เราก็ต้องเดินกลับนะครับนะฮะ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวเนินนางพญาอุ้ยยอดมากเลย สวยมากตรงนี้ดูสิ โอ้แม่เจ้าจุดตรงนี้แหละครับที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมโอ้ย สูงมากแล้วก็สวยด้วยครับดูสิ บรรยากาศดีมากเลย โปรดช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบู๊ด งดงามมากครับ โอ้ยมีใครมาแล้วบ้างแถวนี้ มีใครยังไม่เคยมาฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะ ฝากไปบอกแฟนฝากไปบอกเพื่อนบอกว่าเอ้ยพามาหน่อยตรงนี้สวยมากครับ อุ้ยดูสิ สูงตรงนี้สูงมากเลยนี่จะเป็นเนินเหมือนหน้าผาเล็กๆนะฮะ สูงแล้วก็สวยด้วยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปชมกันนะครับ อุ้ย <laughs> บรรยากาศดีมากเลยโอ้แม่เจ้ามันสุดยอด ไปครับได้เวลาตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปด้านบน จุดชมวิวเนินนางพญาที่หนึ่ง นู่นอยู่สูงมากเลย ไป เราเดินขึ้นไปเที่ยวกัน เดินเลาะขึ้นไปเรื่อยๆ ทางนี้ก็จะเป็นหน้าผาสูงนะฮะ อุ้ยสวยมาก มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยณจุดตรงนี้นะครับ ดูสิ โอ้เราจะได้เห็นบรรยากาศ สวยจริงๆ ถึงแล้วครับ โอ้โห สูงมากแล้วก็สวยด้วย ให้ดู นี่ บรรยากาศดีมากเลย โอ้โห ดู สูงมาก เมื่อก่อนนี้เขาจะมีกุญแจคล้องไว้นะครับ ของไว้เต็มไปหมดเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมดนะ หรือว่าเขาเลาะออก แต่ว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะต้อง มาแขวนกุญแจไว้ เยอะแยะมากมาย เอาไว้เป็นคู่กัน <laughs> นี่คู่กัน คู่กันนะไม่ไปไหนนะเนี่ย ชาติหน้าฉันใดเกิดมาจะได้เป็นคู่กันอีกนะฮะ เอ้ย น่ารักมากเลย เห็นไหมครับ มีกุญแจเยอะเลย เฮ้ย ใครเคยมาคล้องกุญแจแถวนี้บ้างเนี่ย ของใครเนี่ย ของใคร เอาไว้ชาติหน้าจะได้เจอกันอีกใช่ไหม <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ วิวสวยมากให้ดูครับ เพื่อนๆครับ และตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่เป็นที่ที่สวยมากเลย ดูดิ โอ้ย สูงมากแล้วก็สวยด้วย ดู วิวนี้สวยมากครับ นี่ เป็นยังไงล่ะ เพื่อนๆเคยมาแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเคยมาแล้วคอมเมนต์หน่อยนะ ที่นี่หาดคุ้งวิมานครับ จังหวัดจันทบุรี ทึมให้ดูบรรยากาศรอบๆ สวยมาก อุ้ยอยากกระโดดลงไปจัง <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวตาย ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ คนเขาก็ชอบเดินลงไปนะ เพราะว่า มันมีทางเดินนะฮะ มันก็จะ เราก็จะไปกินลมชมวิวทางด้านนู้นได้ แต่ทางมันลาดชันมากเลยนะไม่แนะนำนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็โอเค แต่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ค่อยแข็งแรงอย่าลงไปนะครับเดี๋ยวลื่น มุมนี้ก็สวยดูดิโอ้ ว้าว ชายหาด อยู่แบบเหมือนชายหาดเลยมีเสียงคลื่นซัดซึมซึมซึมที่นี่หาดคุ้งวิมานครับถ้าคุณมาแล้ว คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย